อาจารย์
อ่าผมจะเปิดเต็มที่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหยุดเป็นช่วงๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเราจะพูดคุยกันวิดีโออันนี้ถือว่าดีมากๆ คือ อย่างที่ผม ย้อนมาจากเมื่อเช้าใช่ไหมครับ โตโยต้าเนี่ยที่ญี่ปุ่นอ่ะมันไปเกินกว่าเกินกว่าประเทศไทย ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้ว ตอนที่ผมอยู่ผมมาพัฒนาจาก lot size ยี่สิบ เหลือ ห้า ตอนนี้มันเป็น one by one แล้ว แล้วโตโยต้ามันพัฒนาข้างในมันเสร็จหมดแล้ว เขาก็ไปพัฒนาซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เขาเอาความรู้เนี่ยไปช่วยเหลือสังคมทำกับ เอส เอ็ม อี แล้วทำกับอุตสาหกรรมย่อยๆแล้ว เดี๋ยวเราดูจากตรงนี้เราจะเห็นภาพ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ดีมากๆครับ
กว่า เจ็ดสิบ ปีที่โตโยต้าได้สั่งสมประสบการณ์ด้านการผลิตจนพัฒนาเป็นองค์ความรู้ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลที่เรียกว่าระบบการผลิตแบบโตโยต้าหรือ ที พี เอส ซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้โตโยต้าสามารถทำการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่หลากหลายด้วยสินค้าที่มีคุณภาพ ส่งมอบได้ทันตามความต้องการ ส่งผลให้โตโยต้าก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลก โดยระบบการผลิตแบบโตโยต้านั้น มุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภาพ และกำจัดความสูญเปล่าในกระบวนการ ประกอบด้วยแนวคิดสองส่วนหลักคือ หนึ่ง การผลิตแบบทันเวลาพอดี just in time ซึ่งเป็นการผลิตเฉพาะสินค้าตามความต้องการของลูกค้าในจำนวนที่ถูกต้อง และส่งมอบในเวลาที่เหมาะสม สอง ระบบควบคุมคุณภาพ จิโดกะ เป็นการตรวจสอบคุณภาพในทุกกระบวนการเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสินค้าทุกชิ้นถูกผลิตอย่างมีคุณภาพภายใต้มาตรฐานเดียวกัน นอกจากนี้ โตโยต้ายังมีหลักปฏิบัติที่เป็นนวัตกรรมทางความคิดที่ขับเคลื่อนองค์กรอันได้แก่ วิถีโตโยต้า หรือโตโย
เสริมนะครับ พวกนี้คือที่ผมพูดไปแล้วใช่ไหมครับ Toyota Way กับ ที พี เอส เดี๋ยวพวกนี้ ผมจะไปใส่ไว้ในกลุ่มไลน์นะครับ คุณจะเห็นพวกพวกนี้ว่ามันคืออะไรบ้างใช่ไหมครับ เห็นภาพรวมมันไปพร้อมๆกัน
ต้าเว หลักปรัชญาที่เปรียบเสมือน ดี เอ็น เอ ของโตโยต้าทั่วโลก ว่าด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย ด้วยการพัฒนาตามหลักการไคเซน โดยมุ่งเน้นการหาสาเหตุของปัญหา และหาแนวทางการแก้ไขได้อย่างถูกต้อง ร่วมไปกับหลักการยอมรับนับถือซึ่งกันและกัน มุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนความคิดและการทำงานเป็นทีม เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จร่วมกัน นอกจากนี้โตโยต้ายังยึดถือหลักปรัชญาลูกค้าเป็นที่หนึ่ง ที่มุ่งเน้นการทำงานเพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดไปในทุกขั้นตอน เปรียบเสมือนส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
หลักปรัชญาในการดำเนินธุรกิจของโตโยต้าคือว่าเราจะต้องมีการพัฒนาชุมชนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนั้นควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจของเราจึงเป็นที่มาของกิจกรรมสังคมต่างๆของโตโยต้าตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี จนในช่วงที่เรามีการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี เราจึงได้ริเริ่มโครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ซึ่งเป็นการนำเอาความรู้และประสบการณ์ที่ดีของโตโยต้าถ่ายทอดสู่ชุมชนเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
เนี่ยครับเอออย่างที่บอกฮะ ไอโตโยต้าธุรกิจพัฒน์นี่ก็คือเออเขาเรียกว่า social innovation เอาความรู้อ่ะอย่างที่บอกว่าโตโยต้าพัฒนาตัวเองจบแล้วในประเทศไทย พัฒนาซัพพลายเออร์จบแล้ว เอาความรู้เนี่ยมาช่วยเหลือสังคมก็คือเป็นธุรกิจพัฒน์ไปสู่ เอส เอ็ม อี ย่อยๆ เพราะว่าจากสถิติของโตโยต้าเนี่ยประเทศเราอ่ะมีพื้นฐานของ เอส เอ็ม อี ย่อยๆเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลรวมประชาชาติ แล้วเกิด เอส เอ็ม อี เกิดใหม่เนี่ยปีละเป็นหมื่นแล้วมี เอส เอ็ม อี รอดอยู่รอดตายมาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลองคิดดูเลยฮะ เพราะว่าเขาไม่มีวิธีการผลิตที่ถูกต้อง ถ้าเขามีหลัก ที พี เอส เนี่ยนะครับ วิสาหกิจชุมชนพวกนี้ก็จะลดต้นทุนได้มหาศาล ที พี เอส ไม่ได้ใช้กับขบวนการรถยนต์ครับ โตโยต้าไม่ได้เป็นคนคิดครับ มันมีพวก Ford พวกกิลเบิร์ตที่ผมพูดถึงเมื่อเช้าใช่ไหมครับ เอามาแต่ว่ามิสเตอร์โอโนะกับโตโยต้าเนี่ยเขาไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเอาระบบเนี่ยมาลิงกันแล้วก็วาง concept เอา tool มาใช้ทำยังไงคุณจะต้องผลิตที่สิ่งที่ต้องการในเวลาที่ต้องการในปริมาณที่ต้องการได้ แล้วก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นมาเป็น ที พี เอส มาเป็นตัวนี้แล้วก็ แชร์ความรู้เนี่ยให้กับธุรกิจอื่นๆ เห็นไหมครับ จนเป็น lean จนไปใช้กับโรงพยาบาล แล้วตอนนี้ สำหรับประเทศไทยอ่ะเราไปพัฒนา เอส เอ็ม อี ย่อยๆ แล้วครับ ลองมาดูกัน
เรานำเอาองค์ความรู้ของโตโยต้ามาปรับให้เข้ากับสภาพการทำงานของธุรกิจชุมชนไทย ผ่านกระบวนการสี่ขั้นตอนคือ รู้ เห็น เป็น ใจ
หนึ่ง รู้ โตโยต้าจะส่งบุคลากรเข้าไปศึกษากระบวนการดำเนินธุรกิจ โดยลงไปสำรวจหน้างานทุกขั้นตอนของกระบวนการการทำงาน จากนั้นทำการระบุและหาสาเหตุของปัญหา เช่น ปัญหาในการผลิตส่งมอบไม่ทัน ของเสียเยอะ ต้นทุนสูง สอง เห็น ทีมงานโตโยต้าทำการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์พร้อมไปกับการจัดทำระบบการมองเห็นเพื่อให้เห็นจุดเกิดปัญหา หรือจุดที่เกิดคอขวดในกระบวนการ สาม เป็น โตโยต้าเป็นผู้นำการทำให้เป็น โดยพนักงานเกษียณของโตโยต้าจะเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับทีมงานธุรกิจชุมชน โดยการถ่ายทอดกระบวนการเรียนรู้ วิธีการไคเซน การใช้แบบฟอร์ม และระบบการมองเห็น เพื่อให้ธุรกิจสามารถนำไปปรับใช้และพัฒนาต่อได้ด้วยตนเอง เมื่อโตโยต้ากลับไป สี่ ใจ เรียนรู้การทำงานด้วยใจ ผ่านการสื่อสารสองทาง ด้วยการจัดให้มีการประชุมของฝ่ายต่างๆ และมีการตรวจหน้างานของเจ้าของเป็นประจำ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกกระบวนการ นำไปสู่การผลิตสินค้าที่ถูกใจลูกค้า จากหลักการดังกล่าว โตโยต้าได้นำไปใช้ปรับปรุงธุรกิจชุมชน ภายใต้โครงการ โตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ดังนี้
นี่นะครับเอ่อพอเข้าใจ concept ใช่ไหมครับ Toyota Way แล้ว สี่ step Worksite Control เห็นไหมครับ ส่งผู้เชี่ยวชาญไปสำรวจหน้างาน list ปัญหามา ก็คล้ายๆแบบฟอร์มอันแรกเห็นไหมครับ ที่ผมถึงเรื่อง Worksite Control เนี่ย มันจะมีบอกแบบฟอร์มไปเช็คหน้าการสรุปปัญหาก่อน เนี่ยมันต้องไปสำรวจหน้างานทำไปตัว Worksite Control ก่อน เดี๋ยวแบบฟอร์มเนี่ยไม่ได้เป็นความลับอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในกลุ่มของไลน์เราอีกทีนึง เราเข้าไปดูนะครับว่าเขาไปใช้ตอนนี้จะมี เอส เอ็ม อี ที่เขาไปปรับปรุงเนี่ยมีตัวอย่างอยู่ สาม บริษัท แล้วไอ้สามบริษัทเนี่ยอยู่ที่กาญจนบุรีอันนึง และอยู่ที่ขอนแก่นอันนึง และเขาก็รัฐบาลก็ไปสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ ที พี เอส อะนะครับ ให้ความรู้กระจายไปต่อ เอส เอ็ม อี คือเป็นศูนย์ตัวอย่าง เหมือนกับธุรกิจเล็กๆจะมาดูก็มาเข้ามาเยี่ยมชมระบบได้ เขาทำสี่ขั้นตอนเนี่ยของ ที พี เอส ไว้หมดเลย ใช่ไหมครับ ที่เราที่เราพูดกันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ก่อนที่โตโยต้าเข้ามานะคะ เราไม่ทราบเลยว่างานเราทำเป็นยังไง งานเราจะทำยุ่งเหยิง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูของนี่ใช่ไหมครับ มันไม่ได้เพราะในโรงงานนะครับ โรงงานรถยนต์ โรงงานชิ้นส่วน เห็นไหมครับ เย็บตัดเสื้อผ้าก็มีสภาพอย่างนี้ได้ เราไปเคยสำรวจการทำงานของเราหรือเปล่า
ไม่มีระบบส่งมอบลูกค้าไม่ทัน ไม่มีการวางแผนการผลิต
จากการสำรวจปัญหาโตโยต้าพบว่า ฮาร์ดโอท็อปดำเนินการผลิตด้วยระบบผลัก ไม่มีการวางแผนการขายและการผลิตมีต้นทุนจม และงานกองเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีงานคอขวดในกระบวนการ โตโยต้าจึงได้นำระบบการผลิตแบบโตโยต้าเข้าประยุกต์ใช้กับธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบ โดยเริ่มจาก นำระบบดึงมาปรับใช้กับธุรกิจ
เออ ตัวนี้ย้อนกลับไปเราอยากเล่าว่า เห็นไหมครับ ระบบโตโยต้าก่อนที่จะเข้าไปใช้เนี่ย เขาจะต้องอธิบายให้ผู้บริหารก็คือผู้ผู้หญิงคนนี้ ต้องเข้าใจนะ <laughs> ต้องส่งเสริมด้วยนะ ว่าเข้าไปทำแล้วเข้าใจระบบดึงหรือเปล่าไปทำอะไรใช่ไหมครับ เขาจะต้องมาช่วยใช่ไหมครับ เจ้าของธุรกิจเอาจริงจะได้มาผลักดันลูกน้องใช่ไหมครับ มีการประชุมมีการสอนงาน มีการ training ใช่ไหมครับ อันนี้มีห้องประชุมก่อนจะไปปรับปรุงก็ต้องถ่ายทอดความรู้พวกนี้ให้กับหัวหน้าหัวหน้าคนงาน หัวหน้าคนงานก็ต้องไปถ่ายทอดให้กับคนงาน อันนี้เป็นเบื้องหลังวิดีโอนี้เข้าใจไหมครับ ผมจะทวน step ให้ แล้วทุกคนเข้าใจปุ๊บ อ่า คราวนี้เราเริ่มจะพายเรือปรับปรุงไปในทิศทางเดียวกันแล้ว คุณอย่าไปคิดว่า เฮ้ย เราเก่งแล้วหัว เจ้าของก็ไม่รู้ อะไรเงี้ย แล้วลงไปปรับปรุง ไม่ได้มีการ training ไม่ได้มีการบอกกล่าว คุณก็จะเจอการต่อต้าน ใครเคยทำงานแล้วเข้าไปปรับปรุงเนี่ย หัวหน้าไลน์ก็จะ ต่อต้านแล้วมายุ่ง เรื่องอะไรกันในไลน์ใช่ไหมเอออะไรทำนองเนี้ย เนี่ยเป็นพวกนี้ อันนี้ผมพูดเบื้องหลังไว้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้พูดในนี้
มีการนำระบบการมองเห็นมาใช้ให้เห็นถึงสถานะการทำงานทั้งในภาพรวมและในแต่ละ
เห็นไหมครับ Visual Control กำลังคนผลิตได้เท่าไหร่ มันต้องมีบอร์ดมีอะไรหมดเลย
กระบวนการแล้วทำการปรับเปลี่ยน โดยให้คำสั่งซื้อของลูกค้าเป็นตัวกำหนดจำนวนการผลิตที่เรียกว่าระบบดึงแทนระบบเดิม จากนั้นจึงปรับปรุงระบบการผลิตโดยนำระบบการผลิตแบบไหลต่อเนื่องเข้าแก้ปัญหาในกระบวนการเย็บซึ่งเป็น
เห็นไหมครับ เขาไปสำรวจหน้างานปรับปรุงปุ๊บ ตอนนี้เขามาทำ continuous flow แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยมันแยกกระจัดกระจายเห็นไหมครับ แล้วมีกองระหว่าง process อะเหมือนในรูปที่เราดูเมื่อเช้าเลยใช่ไหมครับ อันนี้ตัวอย่างที่ดีมากเลย แล้วมันไม่ได้เป็นสายพานด้วยถูกไหมครับ มันมาใช้กับขั้นตอนการเย็บการอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูไป
เป็นกระบวนการที่เกิดปัญหางานคอขวดมากที่สุด
อืม
เริ่มจากการศึกษากระบวนการที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดโดยการจับเวลาการทำงานในทุกขั้นตอนเพื่อหาความสูญเสียความสูญเสียที่จากการทำงานในแต่ละส่วนงาน จากนั้นจึงสร้างมาตรฐานการผลิตทำการปรับเรียบกระบวนการแบ่งงานเป็นสถานีเพื่อกระจายการผลิตอย่างเหมาะสม
อ้าวทวนใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ เขาอะ ปรับตรงนี้ไปตามที่ออเดอร์ขายก็คือเอาเอายอดขายเนี่ยมาคำนวณ takt time แล้วก็ปรับให้เกิด workstation แล้วก่อนที่จะเป็น workstation เป็น takt time ไป cycle time เนี่ยเขา จัดขบวนการผลิตให้เกิด continuous flow ใช่ไหมครับ จัดกลุ่มเย็บผ้าเนี่ยให้มันเป็นเส้นทางส่งต่อลดขบวนการผลิตเห็นไหมครับ และเกิดการจับเวลาแต่ละ cycle cycle เห็นไหมครับย้อนกลับมาที่ผมอธิบายไปเมื่อเช้าเนี่ยลิงก์กับพวกนี้หมดเลยถูกไหมครับอ่าเข้าใจฟังดูต่อไปครับ
กำหนด takt time ในการผลิตเสื้อหนึ่งตัวให้ทุกสถานีทำงานภายใต้เวลาเท่ากันเพื่อลดความสูญเปล่าจากการรองานและให้งานไหลได้อย่างราบรื่น วางการผลิตให้ไหลต่อเนื่อง ให้สินค้าไหลไปทีละตัว ไม่เกิดงานกองเป็นคอขวด พร้อมกำหนดให้มีการตรวจสอบคุณภาพในทุกสถานีก่อนทำการเย็บเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสินค้าทุกชิ้นผ่านมาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยในขั้นแรกได้เริ่มทดลองใช้การผลิตแบบไหลต่อเนื่องก่อนหนึ่งสายการผลิตโดยออกแบบให้ทุกๆสองนาทีจะสามารถผลิตเสื้อได้หนึ่งตัว ซึ่งจากประสิทธิภาพการผลิตที่เพิ่มขึ้นทำให้เจ้าของตัดสินใจปรับการผลิตเพิ่มด้วยตนเองเป็นสี่สายการผลิต ส่งผลให้กำลังผลิตรวมของโรงงานเพิ่มจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนของเสียจากกระบวนการได้มากกว่าปีละ แปด ล้านบาท
พอ
อ้าวเมื่อกี้เห็นไหมครับ พอเข้าใจว่า วิสาหกิจชุมชนที่เย็บตัดเสื้อผ้าไปแล้ว คราวนี้มาดูว่าเขามาทำทำกับที่ขอนแก่นนะครับ เอ่อ วิสาหกิจชุมชนที่ทำผลิตข้าวแตนนะครับ และเขามาพัฒนาปรับปรุงยังไง ตรงนี้จะเห็นภาพพวก built-in quality ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค
ทางทีมโตโยต้าเข้ามาก็ เพื่อนก็ถามว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรมั่ง เพื่อนก็มาเก็บข้อมูลมาถามนู่นถามนี่ก่อนอันดับแรก ตั้งแต่เริ่มทุกจุดเลยที่เพื่อนมาถามเพื่อนก็จดข้อมูลจดข้อมูลไปจดไปหมดเมื่อก่อนนี้เราจะมีปัญหาเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นขบวนการปั้น ขบวนการ แผ่นไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ถาดปั้นไม่ได้มาตรฐานคือมันมีการสูญเสียเยอะมาก
โดยพบความสูญเสียจากวัตถุดิบเหลือทิ้งจากกระบวนการปั้น เกิดแผ่นข้าวแตกหักจากกระบวนการตากข้าว กระบวนการทอด กระบวนการโรยน้ำตาล และกระบวนการแพ็คสินค้า นอกจากนี้ยังพบความสูญเสียที่เกิดจากการไม่มีมาตรฐานในการทำงานแบบ
ตะกี้ บริษัทเย็บเสื้อผ้าเห็น เห็นผ้ากองเป็นถุงระหว่างขบวนการผลิตเห็นเป็นสต็อกเยอะไปหมดเลยนะ แล้วไปปรับปรุงก็ดีขึ้น แต่ขบวนการนี้เห็นไหมครับตะกี้เห็นของเสียเข้าเข้าแตนแตกตากเห็นเป็นเศษอะไรเยอะมากเลยนะครับ อันเนี้ย เราถึงจะเห็นภาพของ การปรับปรุงทางด้าน built-in quality ค่อนข้างเยอะนะครับ ลองดูไป
แผ่นไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ถาดปั้นไม่ได้มาตรฐานคือมันมีการสูญเสียเยอะมาก
โดยพบความสูญเสียจากวัตถุดิบเหลือทิ้งจากกระบวนการปั้น เกิดแผ่นข้าวแตกหักจากกระบวนการตากข้าว กระบวนการทอด กระบวนการโรยน้ำตาล และกระบวนการแพ็คสินค้า นอกจากนี้ยังพบความสูญเสียที่เกิดจากการไม่มีมาตรฐานในการทำงานแบบขึ้นรูปข้าวแตนมีขนาดไม่สม่ำเสมอ โตโยต้าจึงได้สอนให้ทำการไคเซนเพื่อแก้ปัญหาการทำงานในแต่ละกระบวนการเริ่มจากการสร้างมาตรฐานการทำงานมาตรฐานอุปกรณ์ทำให้เกิดการใช้วัตถุดิบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสินค้าเป็นมาตรฐานเดียวกัน ศึกษาและปรับการเคลื่อนไหวที่เป็นจุดเกิดความสูญเสียจากการทำงานลดสินค้าเสียหายระหว่างกระบวนการได้เกือบทั้งหมดช่วยให้ธุรกิจสามารถลดต้นทุนในกระบวนการไปได้กว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
เมื่อก่อนนี้ของเสียเยอะใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจากที่เราผลิตเท่าเดิม แต่ว่าเรามีกำไรเพิ่ม คนใช้คนเท่าเดิม เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้มันจะไปอยู่ในของเสียเดี๋ยวนี้เราเฉลี่ยออกมาแล้วว่าเราคิดออกมาแล้วเนี่ยผลิตเท่าเดิมแต่ว่าเรามีกำไรเพิ่มขึ้นวันละ สามพัน บาทต่อวันค่ะ
เดิมทีโรงงานถ่านกะลามะพร้าวมีออเดอร์แน่นอนที่เดือนละ ยี่สิบแปด ตันมีปัญหาการผลิตไม่สม่ำเสมอผิดนัดส่งมอบลูกค้าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต้องผลัดการส่งมอบออเดอร์ที่เหลือในเดือนถัดไปทำให้เกิดปัญหาต่อเนื่อง โตโยต้าเข้ามาศึกษากระบวนการทำงานและพบว่ามีงานคอขวดจากการใช้งานเตาเผาไม่เต็มประสิทธิภาพอันเป็นผลมาจากการที่ไม่สามารถบดถ่านได้เต็มขนาดของเตาตามที่กำหนด เนื่องจากกำลังการผลิตเครื่องบดที่ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ โตโยต้าจึงได้เข้ามาไคเซนงานโดยกำหนดมาตรฐานการใช้งานเครื่องจักรให้มีรอบเวลาการตรวจเช็คสภาพ
สามเคสเนี่ยนะครับเขาเลือกมาไม่เหมือนกันเคสแรกเนี่ยค่อนข้างเป็นเคสที่ครบทั้งหมด เคสที่สองเนี่ยมีปัญหาเรื่องคุณภาพของสินค้าในกระบวนการผลิตเยอะเขาจะไปแก้ตรงนี้ ขณะที่เคสที่สามเนี่ยเกิดการด้าน preventive maintenance ใช่ไหมครับไอ้เครื่องบดถ่านเนี่ยมันมีปัญหาเสียบ่อยใช่ไหมครับเขาเลยมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ใช่ไหมครับ อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างซึ่งเขาเอามาไม่ซ้ำกันลองดูนะครับ
ภาพอันเป็นผลมาจากการที่ไม่สามารถบดถ่านได้เต็มขนาดของเตาตามที่กำหนด เนื่องจากกำลังการผลิตเครื่องบดที่ไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ โตโยต้าจึงได้เข้ามาไคเซนงานโดยกำหนดมาตรฐานการใช้งานเครื่องจักรให้มีรอบเวลาการตรวจเช็คสภาพ มีอะไหล่สำรองเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุดพร้อมสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ให้มีขนาดและน้ำหนักที่สม่ำเสมอนำระบบการมองเห็นมาช่วยกำหนดแผนการผลิตปรับตารางและวิธีการนำถ่านเข้าอบให้มีการอบถ่านทุกวันอย่างต่อเนื่องลดต้นทุนเชื้อเพลิงลดความสูญเปล่าในการรอเพื่อให้สามารถส่งมอบได้ทันนัดหมายจนปัจจุบันสามารถเพิ่มผลิตภาพขึ้นกว่า ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ คือจาก ยี่สิบเอ็ด ตันต่อเดือน เป็น สามสิบสาม ตันต่อเดือน สามารถการันตีการส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้โตโยต้ายังได้แนะนำแนวทางการพัฒนาเตาเผาถ่านให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าหากมีการขยายตลาดในอนาคต ธุรกิจก็จะสามารถส่งมอบสินค้าได้ทันตามกำหนด สร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าได้อย่างแน่นอน
หลังจากโตโยต้าเข้ามา ทำให้การทำงานเราเป็นระบบมากขึ้น ตรวจเช็คงานได้ ทั้งงานส่งมอบรายวัน การสต็อกรายวัน
เนี่ยผิดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นทางเดิน มี visual มีป้าย มีบอร์ด เห็นไหมครับกะกี้คนงานที่เย็บผ้าเนี่ย มันไม่มีผ้ากองระหว่างขบวนการผลิตเลยนะครับ เนี่ย เราต้องเข้าใจว่า ที พี เอส หรือว่า Lean เนี่ย ใช้ได้ทุกอุตสาหกรรม แม้แต่ ร้านทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันจะมีอีกชุดหนึ่งเนี่ย ผมเวลาไม่พอ มันจะดีมากเลย เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ แล้ววันเนี้ยผมว่าพวกคุณจะเห็นภาพกว้างเลยว่า ที พี เอส ทู แต่ละ ทู เนี่ย เฮ้ย มันมาใช้เวลาไหน แล้วมันเกี่ยวเนื่องยังไง แล้วมันขั้นตอนการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ และเดี๋ยวอย่างไอ้ตัวไอ้ตัวที่ลึกซึ้งเนี่ย เอ็ม เอฟ ซี ใช่ไหมครับ Material Flow Chart หรือว่าฝรั่งเรียก Value Stream Mapping กับอีกตัวหนึ่งเรียกว่า M M เอ็ม ไอ เอฟ Material Information Flow เนี่ยซึ่งมันเขียนยากๆ ตรงนั้นมันเป็นขั้นตอนที่สามทำให้เกิดระบบการดึงใช่ไหมครับ นั่นนะเราต้องมาศึกษาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าแค่ทำ Work Site Control อย่างเดียวเนี่ย ก็เกิดการลดต้นทุนมหาศาลแล้วครับ
เรามีการประชุม Meeting Order Meeting คิว ซี สามารถลดการสูญเสียสิ้นเปลืองด้านวัตถุดิบ ส่งมอบลูกค้าได้ทันตามเวลา ค่าใช้จ่ายโดยรวมลดลง พนักงานมีความสุขมากขึ้น
พอทีมโตโยต้าเข้ามา คือเดี๋ยวนี้ลูกค้าประทับใจมาก เพราะว่าสั่ง สั่งคุณสั่งมาสองร้อยถุงใหญ่ คุณจะเอาสามร้อยก็ได้ เราสามารถการันตีได้เลยว่าปรับเวลาได้ปรับกระบวนการผลิตได้ อันนั้นคือส่วนที่ว่าดีมากเลย เพราะว่ามันเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น ลูกค้า happy เราก็ happy ค่ะ
โตโยต้าเชื่อมั่นว่าธุรกิจชุมชนที่ผ่านการปรับปรุงโดยโครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์จะสามารถดำเนินงานได้อย่างมืออาชีพ มีส่วนร่วมในการสร้างความแข็งแกร่งให้แก่เศรษฐกิจฐานราก พร้อมผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
นะครับ